Let it, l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 et it bang, bang. Bang, bang. Bang.
NN Workshop สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูงานรถเบนซ์ C หนึ่งแปดศูนย์ กันค่ะ เข้ามาด้วยอาการช่วงล่างมีเสียงดังนะคะ ลองฟังเสียงดูค่ะ อ่าได้ยินกันแล้วเนาะ เป็นเหมือนเสียงเขกกระทบกันนะคะ เรามาสังเกตภายนอกค่ะ ก็คือดูอันนี้นะคะ มีรอยแตกลายงาค่ะ อยู่ที่ตัวบูชนะคะ เราไม่นิยมซ่อมนะคะ เราแนะนำเปลี่ยนเลยค่ะ ราคาไม่ค่อยสูงมากนะคะ อ่า ลูกหมากปีกนกจะมีทั้งหมดสองตัวค่ะ มีตัวหน้ากับตัวหลังในล้อเดียวกัน คุณลูกค้าจะต้องสังเกตดูดีๆ มีทั้งแขนงอแล้วก็แขนตรงค่ะ อ่า อันนี้ช่างกำลังถอดลูกหมากปีกนกออกมานะคะ เรานะคะเปลี่ยนตัวน็อตตั้งศูนย์ด้วย แล้วก็ลูกหมากปีกนกด้วยทั้งหมด สี่ตัวค่ะ สองล้อมีทั้งหมด สี่ตัวนะ ล้อละสองตัว มีแขนตรงกับแขนงอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตั้งศูนย์กันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางมาตามแมปของเราได้เลยค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามขอ location ก็ได้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ